อิสราเอลเพิ่มจำนวนขึ้นทั่วทั้งอียิปต์ ฟาโรห์องค์ใหม่กลัวว่าชาวอิสราเอลจะมีอำนาจมากเกินไป จึงบังคับพวกเขาให้เป็นทาสและทารุณอย่างหนัก ฟาโรห์สั่งให้ฆ่าทารกชายชาวอิสราเอลทุกคน มีหญิงคนหนึ่งนำลูกน้อยของเธอวางไว้ในตะกร้า และซ่อนเขาไว้ที่ริมแม่น้ำ พี่สาวของทารกคอยเฝ้าดูเขาอยู่ ธิดาของฟาโรห์มาอาบน้ำที่ริมแม่น้ำนั้น เธอพบเด็กทารกและตัดสินใจเก็บเขามาเลี้ยง พี่สาวของทารกนั้นเสนอให้แม่ของพวกเขาเองเป็นคนเลี้ยงดู ธิดาของฟาโรห์ตั้งชื่อทารกนั้นว่าโมเสส โมเสสเติบโตขึ้น วันหนึ่ง เขาเห็นคนอียิปต์คนหนึ่งกำลังทุบตีคนอิสราเอล โมเสสจึงฆ่าคนอียิปต์นั้น แล้วหนีไปอยู่ในเมืองมีเดียน และเป็นคนเลี้ยงแกะอยู่ 40 ปี โมเสสกำลังดูแลฝูงแกะอยู่บนภูเขาโฮเรบ เสียงของพระเจ้าพูดออกมาจากพุ่มไม้ไฟ โมเสส ประชากรของเรากำลังทุกข์ทรมาน เราเลือกเจ้าให้ไปปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ ข้าทำไม่ได้ โมเสสร้อง เราจะช่วยเจ้า พระเจ้าสัญญา โยนไม้เท้าของเจ้าลงบนพื้น โมเสสก็ทำตาม ไม้เท้าก็กลายเป็นงู เมื่อเขาจับงูขึ้นมา มันก็กลับกลายเป็นไม้เท้าอีกครั้งหนึ่ง เอามือสอดเข้าไปในเสื้อคลุมของเจ้า พระเจ้าบอก โมเสสก็ทำตาม เขาก้มมองมือนั้นก็เป็นโรค เมื่อสอดมือเข้าไปใหม่ มือนั้นก็กลับเป็นปกติ จงไปแสดงให้ฟาโรห์เห็นแบบนั้นแหละ พระเจ้าตรัส ข้าพระองค์พูดไม่เก่ง โมเสสบอก เราจะใส่คำพูดให้กับเจ้า พระเจ้าบอก อาโรนพี่ชายของเจ้าช่วยเจ้าได้ โมเสสจึงไปบอกฟาโรห์ให้ปล่อยชาวอิสราเอลให้เป็นอิสระ